พุทธเจ้าก็สอนให้เรา มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะ โดยวิธีที่สุจริต พระองค์สอนไว้ในทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ หรือที่คนไทยเอามาเรียกว่าหัวใจเศรษฐี ให้โยมมาไปทำนะลูก
ค่ะ
ทำแล้วจะได้เป็นเศรษฐี และเมื่อเป็นเศรษฐีแล้วอย่าเป็นเศรษฐีเฉยๆนะ รวยแล้วต้องกลับมาช่วยสังคมด้วยนะ
ค่ะ
นั่นก็คือ 1ขยันหา 2รักษาดี 3มีกัลยาณมิตร 4ใช้ชีวิตสมดุล ใครอยากรวยเอาไปทำนะลูก ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร ใช้ชีวิตสมดุล ขยันหาก็คือขยันทุกวันนั่นแหละ นะทุกวันนะคือวันขยัน คนขยัน ไม่นานก็รวย รักษาดีคือมีเงินมีทองก็เก็บให้เป็นนะ มีกัลยาณมิตรก็อย่าไปคบคนพาลนะลูกนะเราก็ลดละเลิกอบายมุขทุกชนิด ใช้ชีวิตสมดุลก็คือจะใช้เงินใช้ทองก็คำนึงเอาหลักทางสายกลางนะ อย่าตระหนี่เกินไปจนไม่ได้กินไม่ได้ใช้ อย่าฟุ่มเฟือยเกินไปจนหาเท่าไหร่ก็ไม่พอกิน ต้องเดินบนทางสายกลาง จะได้เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก
ค่ะ
ฉะนั้นก็ขอมอบพรจากพระพุทธองค์แทนคำขอบคุณให้พวกเราทุกท่านทุกคนนะ ที่ได้ร่วมรับชมธรรมะคลิปในวันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคาถาหัวใจเศรษฐี
ค่ะ
ว่าตามด้วย
ค่ะ
ขยันหา
ขยันหา
รักษาดี
รักษาดี
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
ใช้ชีวิตสมดุล
ใช้ชีวิตสมดุล
ถ้าเอาของคนโบราณท่านก็มีอีกคำหนึ่งนะท่านก็บอกว่าอย่านอนตื่นสาย
ค่ะอย่านอนตื่นสายค่ะ
อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย
ค่ะ
อย่าคอยวาสนา นะอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเจริญพร